สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Devil may cry นั่นเองจะเป็นช่องที่สามารถมารีวิวอนิเมะให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเอง อนิเมะที่เราจะรีวิวกันในวันนี้ก็คือ Masamune-kun no Revenge ก็คือการแก้แค้นของมาซามุเนะนั่นเอง ในเรื่องเป็นการ์ตูนออกใหม่ใน 2017 นะ คือ ออกฉายวันที่ 5 มกราคมปี 2017 ก็คือฉายไปแล้วนะ คือ ผลิตอนิเมะโดย Silver Link นะ ภาพค่อนข้างสวยสวยงามมาก นะ ตามที่เห็นก็คือเรา วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวละครแล้วก็เล่าสปอย ค่อนข้างสปอยนิดนึงนะ เดี๋ยวจะบอกให้ปิดคลิปตอนไหนก็ตอนที่จะสปอยแล้วกัน โอเค ตัวละครหลักของเราก็คือพระเอกก็คือมาคาเบะมาซามุเนะนะคะ คือ ตอนเด็กเขาเป็นผู้ชายที่มีความ อ้วนท้วมเรียกว่าเจ้าหมูนั่นเองนะ เป็นผู้ชายที่เรียกว่า <coughs> เป็นคนที่ทะนงตัวสูง นะคะ เป็น โดนเพื่อนๆแกล้งอยู่บ่อยๆ แล้ววันหนึ่งก็โดน แบบเหมือนจะโดนไล่มาถึงบ้านของนางเอกนะคะ แล้วก็นางเอกก็ ให้สุนัขของเขานะ ไปช่วยมาคาเบะนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเล่นกัน มาเล่นด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงที่หลัง ก็คือ คนที่สองก็คืออา รากากิ หรืออาราคากิเนี่ยแหละ อาราคากิ อากิ เป็น ลูกคุณหนูจากตระกูลรวยจากตระกูลอาราคากิ เป็นตระกูลที่ค่อนข้างแบบรวยมากๆนะ แล้วก็ เรียกว่า <laughs> นิสัยในตอนโตมาจะเป็นนิสัยที่แบบว่าไม่ชอบผู้ชายแล้วก็เป็นนิสัยที่ค่อนข้างจะแย่นะ แต่ว่าตอนเด็กก็คือเป็นคนที่ เล่นกับพระเอกนะ แล้วก็เป็น คนที่ช่วยพระเอกอยู่ในหลายๆเรื่อง หลายๆเรื่องมากๆเลย แล้วก็ มี ตัวประกอบอีกมากมายหลายอย่างนะ เราจะเรียกเขาว่าตัวประกอบ เพราะว่านางเอกเรายกย่องแค่คนเดียวเท่านั้น โคตรอวยอะ <laughs> โอเคนะ อนิเมะเรื่องนี้ก็คือการแก้แค้นของมาซามุเนะ ก็คือพระเอกอะ ในเรื่องย่อพระเอกนี่ก็คือเป็นคนที่ อ้วนท้วม แล้วก็เป็นตอนเด็กเนี่ยอ้วนท้วมมาก แล้วก็แบบ แก้มเยอะมากอะ น่ารักมากเลย แล้วก็มาเล่นกับ อากินะ อากิก็คือหนูจากคนรวยนะ ตอนสมัยนั้นคือ อันนี้เป็นการสปอยนะ เป็นเมดของเขานะ เมดของเขาเป็นเพื่อนเล่นด้วยตั้งแต่เด็กนะ แต่ว่า เมดอะเป็น เมดหรือคนรับใช้นี่แหละ จำชื่อไม่ได้ เมดของเขาเป็นอีสุอีใสอะ แล้วก็ไม่สามารถเล่นกับอากิได้ อากิก็แบบค่อนข้างเหงานะ แล้วก็ เป็น แบบเบื่อมากเลยนะ ก็ไปเจอกับมาซามุเนะคุงนะ มาซามุเนะที่โดนเพื่อนเขาแกล้งไล่ต้อนมาอยู่จนหน้าบ้านเขา ก็เลยอากิก็เลย ตอนนั้นอากินะเล่นกับสุนัขของเขาอยู่ จนเขาก็เลยบอกให้สุนัขของเขาเนี่ยเป็นสุนัขที่ค่อนข้างเชื่อฟังคำสั่งเจ้านาย ก็เลย อากิก็เลยสั่งให้สุนัขอะไปช่วยมาซามุเนะซึ่ง สุนัขก็ทำตามนะแล้วก็แบบเพื่อนเขาบอกตามบทตัวประกอบเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นอะไรทำนองนี้นะก็ นั่นก็ทำให้พระเอกรู้จักกับนางเอกนะพระเอกในตอนนั้นก็ นะแต่โตขึ้นมาโคตรหล่อเป็นคนที่ สุดยอดจริงๆแล้วมันก็มีเหตุการณ์พลิกผันนะคือพระเอกกับนางเอกเล่นกันมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งนะ คือแม่ของนางเอกอะเราจะเล่าตรงนี้ก่อนคือแม่กับพ่อ ของนางเอกอะขอโทษ แม่กับพ่อของนางเอกนะคือเขา เหมือนไม่ จะหย่ากันอะแต่แบบทะเลาะกันอะไรพวกเนี้ยคือไม่เชิงทะเลาะอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันอะแต่แบบเวลาไปเที่ยวกับพ่ออย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะไม่ได้ไปกับแม่ไปกับพ่อแค่สองคน แบบเวลาไป ซื้อชุดแต่งตัวกับแม่อย่างเงี้ยพ่อเขาก็ไม่ไปด้วยคือพ่อกับแม่เขาไม่เคยอยู่กันครบ3คนสักทีนะจะขาดคนใดคนหนึ่งไปตลอด ซึ่งมันก็เหมือนกลายเป็นการขาดความอุ่นสักนิดหน่อยนะแต่ว่ามันเป็น เรื่องที่ค่อนข้างช่วยไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้น อาดา อาดาคากิอากิก็ยังเด็กอยู่นะก็เลย ได้เพียงแค่อดทนนะแล้วมาซามุเนะเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนในตอนนั้นน่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ มาซามุเนะก็ซื้อ มามาซามุเนะก็มาหาอาราคากิทุกวันเลยก็มาเล่นด้วยกันใช่ไหมแล้วก็ซื้อ ช็อกโกแลตที่แบบเหมือนมันต้องแย่งกันในหมู่บ้านอย่างเงี้ยแบบมันแบบเป็นของที่แบบต้องแย่งกันอ่ะแล้วพระเอกก็แย่งซื้อมาได้นะแล้วก็เอามาให้นางเอกซึ่งนางเอกก็แบบว่า ไม่เอาไม่เอาหรอกหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมแบบ ไม่เอาหรอก ฉันได้มาเยอะแล้วพวกช็อกโกแลตแบบนี้ซึ่งพระเอกก็แบบ เศร้าเศร้านะแล้วก็นางเอกก็เล่าว่าเนี่ย พ่อกับแม่ฉันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตามที่เล่าไปเบื้องต้นนะคือพระเอกก็ร้องไห้พระเอกก็ร้องไห้นางเอกก็บอกว่านายจะร้องไห้ทำไมเนี่ยก็แค่ไม่รับช็อกโกแลตเองอย่าทำตัวอ่อนแอสิอะไรประมาณนี้นะก็ นางเอกพระเอกก็บอกว่าเปล่าผมไม่ได้ร้องไห้เรื่องนั้นผมร้องไห้ที่ พ่อกับแม่ของนางเอกอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเศร้าเศร้า นางเอกก็บอกว่า นายนี่มันเป็นคนที่อ่อนโยนเสมอเลยนะแล้วก็ ยื่นมือไปให้พระเอกนะซึ่งมันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะช่างมัน ซึ่ง ในวันนั้นก็คือเขาก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันแล้วก็พอกลับมา กลับบ้านมาพระเอกก็จะไปหานางเอกเหมือนเดิมปกติค่ะ ในตอนนั้นมันเป็นช่วงค่อนข้างกลางดึกนะพระเอกก็เลยเก็บดอกไม้แบบริมทางเงี้ยเพราะว่านางเอกอ่ะมีเงินใช่ไหมเขาจะสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่เขาต้องการพระเอกก็บอกว่าพระเอกก็เลยคิดว่า ไอ้ดอกไม้พวกเนี้ยมันซื้อไม่ได้หรอกมันต้องใช้ความสามารถหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมพระเอกก็ไปเก็บดอกไม้ที่สวนมาบ้างโดนเขาไล่บ้างอะไรบ้างใช่ไหมจนมาถึงบ้านนางเอกก็จะเจอพวกที่เคยมาแกล้งพระเอกนะคือนางเอกเขาจะไปช่วยพระเอกแบบมีตอนนึงที่เขาช่วยอยู่อันตรงนี้จะไม่สปอยนะ พอมาช่วยใช่ไหมก็เหมือนแบบเขามาแก้แค้นอะมาแก้แค้นพระเอกใช่ไหมพระเอกก็แบบโดนซ้อมโดนตีใช่ไหมแต่ว่าแบบทำดอกไม้มาช่อใหญ่อยู่นะ พอเมดแต่ว่าวันนั้นอะ อาดาคากิอากิอะป่วยเพราะว่าพ่อแม่หย่ากันแบบเศร้าอะไม่อยากให้พ่อแม่หย่ากันใช่ไหม เขาก็เลยป่วยล้มป่วยแล้วก็แบบ ช่วยไม่ได้อะแบบ ตอนนั้นเมดก็คือเป็นคนใช้นะที่แบบว่าจะดูแลคุณหนูอากิตลอดเนี่ยก็แบบว่า คุณหนูก็บ่นให้ฟังว่าพ่อแม่ของฉันจะเลิกกันแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกยังมีมาซามุเนะอยู่ทั้งคน เมดก็น้อยใจแบบว่าปกติก็จะเป็นยังไงอะแบบ มี อากิมีแค่เมดคนเดียวใช่ไหมแต่เหมือนแบบ ครั้งนี้มีมาซามุเนะขึ้นมาก็แบบไม่ชอบเกลียดมาซามุเนะหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็เลยมันนางเอกเอ้ยเมดอะเขาจะมีชุดหนึ่งที่มันจะไม่ใช่ชุดอะแต่เป็นตุ๊กตาที่แบบสวมชุดของ อากิเงี้ยแล้วก็จะมีวิกทรงผมของอากิใช่ไหมตอนเด็กก็เลยเอามาใส่ได้พอดีด้วยแล้วก็ พูดออกไปพระเอกก็สารภาพกับอากิครับ สารภาพ แล้วเดี๋ยว <coughs> สารภาพใช่ไหมแล้วก็บอกว่า ชอบอากินะบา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 ใช่ไหมแล้วก็ นางเอกก็เลยบอกว่า ฉันไม่มีทางชอบคนอย่างนายหรอกเจ้าหมูตอนแล้วขอตั้งชื่อให้นายว่าเจ้าหมูตอน มันก็แบบพระเอกถูกหักอกอ่ะเข้าใจว่ามันก็เลยกลายเป็นความแค้นของมาซามุเนะตอนเด็กซึ่งแบบว่า เอาตรงๆคือนางเอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยไงอันนี้คือสปอยตอนล่าสุดไปแล้วนะเนี่ย <laughs> คือพระเอกแบบนางเอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็คิดว่าแบบมาซามุเนะเขาจะมาหาใช่ไหมก็รอ แต่พระเอกเขาก็ไปฝึกร่างกายกับปู่ของเขานะ ทำให้พระเอกโตมาขึ้นแล้วก็หล่ออย่างเงี้ยแหละแต่ว่านางเอกก็แบบ เศร้าอ่ะเศร้าที่เขาไม่มาหาแบบ แล้วพระเอกก็เลยจะเป็นการแก้แค้นก็คือทำให้นางเอกตกหลุมรักแล้วก็หักอกทิ้งนะก็คือเรื่องราวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นแค่สปอยเบื้องต้นเท่านั้นนะเป็นสปอยตอนล่าสุดที่แม่งโคตรพีคอะแล้วกูสปอยไปแล้วอะแต่ก็ช่างมันละกันนะเราจะบอกไว้ต้นคลิปนะว่าเนื้อนี้ คลิปนี้มีเนื้อหาสปอยรุนแรงอะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพียงแค่นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะส่วนคะแนนอนิเมะตอนแรกมันเป็นแค่ตอนแรกแล้วก็มี PV ออกมานะ คือให้ไป ภาพโคตรสวย Silver Link ทำภาพสวยมาก คือให้ไป9เต็ม10เลย เพราะว่าเนื้อเรื่องอ่ะ อันนี้ส่วนแค่ภาพนะ เพราะบางส่วนยังไม่ได้เห็นเนื้อเรื่องแบบถัดไปเรื่อยๆ จะให้10เต็ม10มันก็ยังไม่ใช่นะ สำหรับอนิเมะนะ แต่ว่ามังงะมันออกมาค่อนข้าง ออกมาจะจบแล้วมั้ง ก็คือ นั่นแหละ ก็ถ้าใครทนไม่ไหวก็ไปอ่านมังงะรอได้นะ เพราะว่า ออกมาค่อนข้างไกลแล้วเหมือนกัน แล้วก็แต่เป็นการสปอยนะ มันเป็นการสปอยในอนิเมะเหมือนกัน ซึ่งมันก็ นะ สนุกดีสนุกดีลองไปดูนะ ขอฝากการ์ตูนแล้วก็ช่อง Devil May Cry ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า